กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ iPhone 12 ครับ หลายๆคนเนี่ยก็อยากจะรู้ว่า iPhone 12 เนี่ยดีหรือเปล่า ซื้อ iPhone รุ่นไหนดีในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ เปลี่ยนจากรุ่นไหนคุ้มที่สุด อันนี้เรามีข้อมูลเพิ่มเติมมาประกอบการตัดสินใจครับ iPhone 12 Series กำลังจะมีการเปิดจองในประเทศไทยช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ นับว่าเป็นจังหวะที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการซื้อโทรศัพท์มือถือ iPhone เครื่องใหม่ อย่างไรก็ตาม iPhone รุ่นเก่าๆ หรือรุ่นอื่นๆนั้นก็มีจุดเด่นเฉพาะตัวที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน แถมยังมีราคาที่ถูกกว่าด้วย ทำให้หลายๆคนไม่แน่ใจนะครับว่าควรจะซื้อโทรศัพท์มือถือรุ่นไหนดีถึงคุ้ม ในวันนี้เนี่ยเรามีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับมาอัปเดตให้ทราบกันว่าการเลือกซื้อโทรศัพท์มือถือ iPhone ในช่วงปลายปีเนี่ยควรจะมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ iPhone รุ่นไหนน่าซื้อในปี สองพันยี่สิบ ครับสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจซื้อ iPhone ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ นี้ได้มีข้อมูลแนะนำว่าอย่างน้อยควรจะเป็น iPhone เอ็กซ์ อาร์ ขึ้นไปนะครับ โดยเหตุผลนั้นก็คือระยะเวลา support หรือการอัปเดตในเรื่องของซอฟต์แวร์เนี่ยปกติแล้ว Apple จะปล่อยอัปเดตให้กับ iPhone เป็นระยะเวลา ห้า ปีครับ สังเกตได้จาก iPhone ห้า ซึ่งมีการเปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง และมีการอัปเกรดเป็น iOS สิบจุดสามจุดสาม ในช่วงกลางปี สองพันสิบเจ็ด นั่นหมายความว่า iPhone เอ็กซ์ อาร์ ที่เปิดตัวในครั้งแรกปี สองพันสิบแปด ก็น่าจะได้รับการอัปเกรดปี สองพันยี่สิบสาม หรือ สาม ปีข้างหน้า ซึ่งก็เป็นเวลาสมควรในการเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่พอดีครับ iPhone เอ็กซ์ อาร์ ในตอนนี้สามารถอัปเกรดเป็นระบบการ iOS สิบสาม ได้ด้วยนะ อีกทั้งในตอนนี้ Apple ก็ได้เลิกวางจำหน่าย iPhone แปด iPhone แปด Plus iPhone เอ็กซ์ เอส เอ็กซ์ เอส Max แล้วก็ iPhone สิบเอ็ด Pro สิบเอ็ด Pro Max บน Apple Online Store อย่างเป็นทางการแล้วด้วย แต่ยังพอหาซื้อได้อยู่ในในช่องทางอื่นนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นตัวเลือกที่ไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่สำหรับผู้ซื้อ iPhone ในระยะยาว และหากอ้างอิงจากชื่อโมเดลที่ Apple ประกาศวางขายในประเทศไทย ประกอบไปด้วยระยะเวลา support นะครับที่เป็นระยะเวลายาวทำให้พอสรุปได้ว่า iPhone รุ่นไหนเนี่ยน่าสนใจในปี สองพันยี่สิบ ได้แก่ iPhone เอ็กซ์ อาร์ ครับ iPhone เอส อี รุ่นที่ สอง หรือ iPhone เอส อี สองพันยี่สิบ iPhone สิบเอ็ด iPhone สิบเอ็ด Pro iPhone สิบเอ็ด Pro Max iPhone สิบสอง Series ทั้ง สี่ รุ่น โดยจุดเด่นของ iPhone แต่ละรุ่นนั้นก็มีจุดเด่นและข้อดีที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อันแรกเริ่มต้นที่ iPhone เอ็กซ์ อาร์ ครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท iPhone เอ็กซ์ อาร์ วางขายในราคาประหยัดลงนะครับ แต่มาพร้อมกับดีไซน์คล้ายกับ iPhone รุ่นใหม่ในปัจจุบัน โดยหน้าจอแสดงผลที่เป็นรอยบากนะครับ ติดชุดกล้องหน้าเป็นแบบ True Depth Camera ช่วยเรื่องของการปลดล็อกใบหน้าแบบ สาม มิติ หรือที่เรียกว่า Face ไอ ดี ได้เหมือนกับโทรศัพท์มือถือในรุ่นปัจจุบันครับ ในเรื่องของกล้องหลังก็มีโหมดถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอมาให้หรือเรียกว่า Portrait และรองรับการชาร์จที่ไร้สายด้วย รวมถึงตัวเครื่องยังกันน้ำกันฝุ่น ส่วนชิปเซตที่ใช้เป็น Apple เอ สิบสอง ที่เป็นชิปเซตรุ่นเก่าแต่ใช้สถาปัตยกรรมผลิตบนเทคโนโลยี เจ็ด นาโนเมตร เหมือนกับ Apple เอ สิบสาม Bionic ที่ใช้บน iPhone สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งช่วยให้ประหยัดพลังงานได้ดีมากขึ้น แล้วก็เนื่องจากมีราคาที่ถูก iPhone เอ็กซ์ อาร์ ห่างกับ iPhone รุ่นใหม่อย่าง iPhone สิบเอ็ด เนี่ยห่างกันอยู่ที่ประมาณ สาม พันเจ็ดร้อย บาท การซื้อแบบติดโปรโมชั่นกับผู้ให้บริการ หรือซื้อผ่านร้านค้าตัวแทนจำหน่ายออนไลน์ ก็จะเป็นการจัดโปรโมชั่นลดราคาลงมาอีกนะครับ จึงอาจจะได้ราคาหรือตัวเลือกที่น่าสนใจมากกว่านี้หากเราพิจารณา iPhone เอ็กซ์ อาร์ นะครับ จุดเด่นของ iPhone เอ็กซ์ อาร์ ก็คือหน้าจอรอยบากพร้อมกล้อง ทู Depth สแกน สาม มิติ หรือ Face ไอ ดี ได้เหมือน iPhone รุ่นใหม่ รองรับการชาร์จแบบไร้สายและการชาร์จที่เร็วถึง สิบแปด วัตต์ ตัวเครื่องกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกเจ็ด ชิปเซ็ต Apple เอ สิบสอง Bionic รองรับ สอง ซิม มีสีสันให้เลือก หก สี ได้แก่ขาว ดำ ฟ้า เหลือง ส้ม คอรัส แล้วก็แดงครับ จุดที่ต้องพิจารณาก็คือกล้องหลังมีกล้องตัวเดียวนะครับ ไม่มีเลนส์ wide ultra wide ถ่ายภาพมุมกว้างเหมือนกับมือถือรุ่นใหม่ๆเขา หน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี เท่านั้นไม่ได้สวยสดเหมือน โอ แอล อี ดี บน iPhone สิบเอ็ด Pro หรือ iPhone สิบสอง Series มีให้เลือก สอง ความจุคือ หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ iPhone เอ็กซ์ อาร์ เหมาะกับใคร เหมาะกับผู้ที่ต้องการใช้ iPhone ที่มีหน้าจอขนาดกลางไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปในงบราคาไม่เกิน สองหมื่น บาท ผู้ที่ต้องการ iPhone ที่มีสเปคเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปในปัจจุบันครับ มาต่อที่รุ่นหนึ่งคือ iPhone สิบเอ็ด ครับ เริ่มต้นที่ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทครับ จุดเด่นของ iPhone สิบเอ็ด ก็คือหน้าจอรอยบากพร้อมกับกล้องหน้า ทู Depth สาม มิติ และรองรับการชาร์จแบบไร้สายด้วยความแรง สิบแปด วัตต์ กล้องหลังที่เป็นกล้องคู่ครับ มีทั้งเลนส์ wide และเลนส์ Ultra Wide กันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกแปด รองรับ Wi-Fi หก สอง ซิม Nano SIM และ eSIM จุดที่ต้องพิจารณาก็คือไม่มีกล้อง telephoto ครับ ซูมไม่ได้ประมาณนั้น หรือซูมก็ได้ความละเอียดที่น้อยไปกว่าเครื่องที่มีกล้อง telephoto หน้าจอยังเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี เหมือนกับ iPhone เอ็กซ์ อาร์ อยู่ ก็ยังไม่ได้คมชัดเหมือนกันหน้าจอ โอ แอล อี ดี บน iPhone สิบเอ็ด Pro นะครับ หรือ iPhone สิบสอง Series iPhone สิบเอ็ด เหมาะกับใครนะครับ ผู้ที่ต้องการ iPhone สเปคสูงกว่า iPhone เอ็กซ์ อาร์ ผู้ที่ต้องการ iPhone สเปคที่ใกล้เคียงกับ iPhone สิบสอง แต่มีงบที่จำกัดนะครับ ซึ่งต้องประหยัดแล้วก็ลดทอนลงมา ผู้ที่ต้องการ iPhone ที่สามารถถ่ายภาพมุมกว้างได้นะครับ อันนี้ iPhone สิบเอ็ด เหมาะ iPhone สิบเอ็ด Pro และ สิบเอ็ด Pro Max ในราคาเริ่มต้น สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท จุดเด่นของ iPhone สิบเอ็ด Pro และ สิบเอ็ด Pro Max หน้าจอเป็น โอ แอล อี ดี ครับ สีสันสดใสเที่ยงตรงชัดเจน พร้อมขนาดหน้าจอใหญ่ที่ หกจุดห้า นิ้วบน iPhone สิบเอ็ด Pro Max รองรับการใช้งานแบบ Dark Mode ได้ หน้าจอ โอ แอล อี ดี สีสวยงามสดใสดำสนิท รองรับการชาร์จที่เร็ว ชาร์จไร้สายก็ดี มีอะแดปเตอร์สายชาร์จ สิบแปด วัตต์แถมมาให้ในกล่อง สแกนใบหน้า สาม มิติ Face ไอ ดี กล้องหลัง สาม ตัวครบทุกระยะ กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกแปด รองรับ Wi-Fi หก รองรับ สอง ซิม จุดที่ต้องพิจารณาก็คือไม่มีขายผ่านทางช่องทางออนไลน์โดยตรง แต่ยังหาซื้อจากโอเปอเรเตอร์หรือหน้าร้านที่มีสินค้าค้างสต็อกอยู่ได้ในตอนนี้ iPhone สิบเอ็ด Pro และ สิบเอ็ด Pro Max เหมาะกับใครนะครับ ผู้ที่ต้องการ iPhone สเปคแรงหน้าจอสวยสีสันเที่ยงตรง ผู้ที่ต้องการ iPhone ที่มีกล้องถ่ายภาพในทุกระยะ ผู้ที่ต้องการ iPhone ที่มีสเปคใกล้เคียงกับ iPhone สิบสอง Pro และ Pro Max แต่งบไม่ถึง หรือต้องการประหยัดเพื่อไปซื้ออุปกรณ์เสริมแทน อีกอันนึงคือ iPhone เอส อี สองพันยี่สิบ หรือ iPhone เอส อี สอง นะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือชิปเซ็ตและ Apple เอ สิบสาม Bionic เหมือนกับ iPhone สิบเอ็ด Pro หน้าจอเล็ก สี่จุดเจ็ด นิ้ว สะดวกพกพาง่าย กล้องหน้ากล้องหลังถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอได้ รองรับ Wi-Fi รองรับการชาร์จที่เร็ว สิบแปด วัตต์ รองรับการชาร์จไร้สายด้วยอะแดปเตอร์ที่ซื้อแยกต่างหาก สแกนลายนิ้วมือ Touch ไอ ดี กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกเจ็ด Wi-Fi หก สอง ซิม Nano แล้วก็ E อะไรบางส่วนสามารถใช้งานร่วมกับ iPhone แปด ได้ เช่นเคส จุดที่ต้องพิจารณาก็คือไม่มีการปลดล็อกด้วยใบหน้าหรือว่า Face ไอ ดี นะครับ หน้าจอแสดงผลอาจดูเล็กไปหน่อยสำหรับผู้ใช้งานมือถือจอใหญ่ๆที่เคยใช้มาก่อนนะครับ iPhone เอส อี สองพันยี่สิบ เหมาะกับใคร ผู้ที่ต้องการ iPhone จอเล็กพกพาง่าย ผู้ที่ต้องการ iPhone สเปคแรงเทียบเท่ากับ iPhone รุ่นอื่นๆในปัจจุบัน ผู้ที่เคยใช้โทรศัพท์มือถือรุ่นก่อนๆอย่าง iPhone หก iPhone แปด มาก่อน แล้วก็ต้องการปรับมาใช้ iPhone เอส อี สองพันยี่สิบ แล้วก็ไม่ต้องปรับมากนักนะครับ เพราะดีไซน์ใกล้เคียงกับมือถือรุ่นก่อนที่เคยใช้มา ผู้ที่ไม่ชอบดีไซน์รอยบาก ต่อมาที่ iPhone สิบสอง ครับ ราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท จุดเด่นของ iPhone สิบสอง ก็คือชิปเซ็ต Apple เอ สิบสี่ Bionic นี่แหละ แรงกว่า Apple เอ สิบสาม พอสมควร หน้าจอ โอ แอล อี ดี สีสันสวยงามประหยัดพลังงานมากกว่า iPhone สิบเอ็ด รองรับการถ่ายวิดีโอ เอช ดี อาร์ แบบ Dolby Vision รองรับเครือข่าย ห้าจี รองรับการชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ โดยใช้เทคโนโลยี MagSafe กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกแปด Wi-Fi หก สอง ซิม Nano และ eSIM จุดต้องพิจารณาก็คือตัวนี้ไม่มีสแกนลายนิ้วมือนะครับ คุณสมบัติโดยรวมไม่ต่างจาก iPhone สิบเอ็ด มากนัก iPhone สิบสอง เหมาะกับใคร เหมาะกับผู้ที่ต้องการใช้ iPhone ที่ใช้เทคโนโลยี ห้าจี ได้ ผู้ที่ต้องการใช้ iPhone ที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆ และแรงสุดในปัจจุบันครับ iPhone สิบสอง Pro แล้วก็ สิบสอง Pro Max เริ่มต้นที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย ไปถึง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ จุดเด่นก็คือชิปเซ็ตรองรับการถ่าย เอช ดี อาร์ มี LiDAR Scanner เข้ามานะครับในกล้องหลังของเขา รองรับ ห้าจี รองรับการชาร์จไร้สาย MagSafe ไอ พี หกแปด Wi-Fi หก สอง ซิม จุดที่ต้องพิจารณาก็คือไม่มีสแกนลายนิ้วมือ คุณสมบัติโดยรวมไม่ต่างจาก iPhone สิบเอ็ด Pro และ Pro Max มากนัก iPhone สิบสอง Pro มีขนาดหน้าจอและตัวเครื่องเท่ากับ iPhone สิบสอง รุ่นมาตรฐาน ทำให้ iPhone สิบสอง Pro Max น่าซื้อมากกว่านะครับ iPhone สิบสอง Pro และก็ สิบสอง Pro Max เหมาะกับใครนะครับ ผู้ที่ต้องการใช้ iPhone ห้าจี ต้องการใช้หน้ามือถือที่หน้าจอใหญ่กว่า iPhone สิบสอง ปกติ ผู้ที่ต้องการซื้อ iPhone ที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆ รวมถึงเซนเซอร์ LiDAR Scanner ด้วย ต่อมาที่ iPhone สิบสอง mini ครับ เริ่มต้นที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย จุดเด่นของรุ่นนี้คือหน้าจอเล็กพกพาง่ายใส่กระเป๋าเสื้อได้สบายๆ ทำได้ทุกอย่างเหมือนกับ iPhone สิบสอง แต่ราคาถูกกว่า จุดที่ต้องพิจารณาก็จะมีเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของไม่มีเซนเซอร์สแกนลายนิ้วมือ หน้าจอเล็กเพียงแค่ ห้าจุดสี่ นิ้วเท่านั้น อาจจะไม่เหมาะสำหรับบางคนนะครับ ที่ต้องการดูคอนเทนต์ด้วยหน้าจอที่ใหญ่ๆ iPhone สิบสอง mini เหมาะกับใครนะครับ ผู้ที่ต้องการใช้ iPhone ที่มีเทคโนโลยี ห้าจี และต้องการมือถือหน้าจอเล็กใกล้เคียงกับ iPhone เอส อี สองพันยี่สิบ เลือกซื้อ iPhone รุ่นไหนจึงเหมาะกับเรามากที่สุดนะครับ หากผู้ใช้เนี่ยเป็นคนที่ชอบโทรศัพท์มือถือจอเล็กพกพาง่าย น่าจะเป็น iPhone สิบสอง mini หรือ iPhone เอส อี สองพันยี่สิบ นะครับ ส่วนถ้าผู้ใช้ iPhone จอใหญ่ๆเนี่ยต้องการแบตอึด ก็น่าจะมาที่ iPhone เอ็กซ์ อาร์ หรือ iPhone สิบเอ็ด แทน เพราะว่าหน้าจอเขาช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงาน หากต้องการสัมผัสกับเทคโนโลยีใหม่ๆเลยเนี่ยน่าจะเป็น iPhone สิบสอง สิบสอง Pro สิบสอง Pro Max นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง แต่ถ้าต้องการประหยัดกว่าก็เป็น iPhone สิบเอ็ด Pro Max อันนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยครับ อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้เป็นแค่ข้อมูลประกอบการตัดสินใจเท่านั้นนะครับ หากใครสนใจรุ่นไหนก็แนะนำไปลองจับเครื่องจริงที่หน้าศูนย์ก่อน แล้วค่อยพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและครั้งนี้เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage ครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย